คลิปนี้ก็อยู่ที่วัฒนานครนะครับ นี่เส้นนี้ <coughs> เส้นนี้กำลังจะเริ่มทำ4 เลนครับพี่น้อง ต่อไปเส้น วัฒนานคร แล้วก็ไปโคคานนี่ ก็จะเป็น4 เลนยาวเลยนะ เดี๋ยวให้ชมครับ เขากำลังเริ่ม caring ครับ caring เส้นนี้ก็จะวิ่งสะดวก น่าจะทำใหม่ทั้งเส้นแหละดูไปแล้วนะครับ พวกอันนี้น่าจะรื้อเลยนะ แต่เขาน่าจะทำข้างๆก่อน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ระยะทางก็น่าจะ 20 กว่าโล น่าจะไปถึงไอ้แยกวงเวียน ที่ไปไซออนะ รถหล่อรถหล่อ เส้นนี้ก็ รถเยอะนะสมควรที่จะทำอยู่นะครับ4 เลนยาวเลย แจ๋วเลยทีนี้เดินทางสะดวกสบายครับ ไม่รู้บริษัทอะไรได้ทำนะ น่าจะบริษัทเดิมที่ทำไม่เส้นที่ จากวงเวียนตรงไซออไป โคคาน ตรงนี้เป็น4 เลนแล้วก็ขยายอีกนะนี่ใช่ไหม ขยายอีกนะนี่ เดินทางก็จะรวดเร็วกว่าเดิมครับ ต่อไป นี่กำลังตีปลายเลย แถวนี้ แคท
ติดจากตัวย่อบริษัท
นี่ดู
บริษัท SPT
ไม่กล้าจอดท้ายครับ ดูบรรยากาศแล้วกัน ไปดูเส้นทางแล้วกัน ดูดิรถวิ่งเยอะจัดครับ <coughs>
อืม อืม
นี่อู้กำลังล้มอยู่เลยนะแคท นี่อะไรเนี่ยตรงนี้นี่
แคท
แคทมีแต่แคทเลย บริษัทนี้มีใช้แต่แคทเลย ยาวเลยน่าจะ20 กิโลอะน่าจะ20 กิโล โอ้โหป่ายาวเลยอะ คิดดูอะตรงนี้ป่ายาวอ่ะ เนี่ย คนขายไม้นี่ น่าจะรายได้ดีเลยคนขายไม้นี่
ชิคคาเฟ่ อยู่ในลานรับซื้อไม้ คาเฟ่ ลานมัน
อยากให้ไปทำนั่นนี่ตรง เขาช่องตะโกนี่ ไม่ทำสักทีเลย3 กิโลเองไม่ทำสักที เส้นที่อันตรายก็ไม่ยอมทำให้กว้างเนาะ แปลกดีนะ แปลกเลย มาจากหนองจานกันหรือเปล่า รถเยอะเลย
วันนี้วันอาทิตย์กลับบ้านกลับไปทำงาน
วันอาทิตย์เลยคนเยอะ เขาไปหนองจานกันนะ
เข้ามาจากบ้านเขาหรือเปล่า
โอ้ ชายแดนบ้านเราก็ยังไม่สงบนะครับ ยังไว้ใจเขมรไม่ได้นะครับ ตาควายก็ <coughs> ยังไม่ได้คืนนะครับ หนองจานก็ ยังเหมือนเดิม <coughs> แนะนำให้ปิดด่านยาวๆไปเลยครับ ปิดยาวๆไปเลยครับ ไม่ต้องเปิดครับด่าน พรมแดนไม่ต้องเปิดนะครับ คนไทยไม่น่าจะอดหรอก ปิดด่านประเทศไทยก็น่าจะไม่เป็นไรนะ แต่นักธุรกิจอาจจะ เดือดร้อนนะครับ นักธุรกิจที่ลงทุนเยอะๆอาจจะเดือดร้อนนะครับ แต่ชาวบ้านตาดำๆไม่น่าจะเดือดร้อนเท่าไหร่หรอกนะ หากบหาปูหาปลากินไป นี่ตรงนี้ก็ป่าเยอะนี่ ลานซื้อไม้รวยเลยนี่ ลานรับซื้อไม้ นี่ไม่น่าจะรถวิ่งไม้เลยนี่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ไปถึงแยกวงเวียนเลยนะครับวงเวียน แยกวงเวียนอะไรวะตรงนั้นสไตรอ แยกสไตรอ
เซโอ
สไตรอสไตร จริงๆก็น่าจะหมายถึงว่าเสรละออหรือเปล่า หมายถึงว่านาสวยเสรละออ ไม่ได้มานานเลยนะครับฝั่งนี้ เป็นปีแล้ว จะเป็นปี ดูอ่ะมีแต่แคทเลยนะ นี่ตรงนี้ก็เพิ่งล้มนี่ บริษัททำทางนี่ ไม่ได้หยุดได้หย่อนนะ ทำทางเสร็จก็ แค่ ซ่อมบำรุงอีก นะครับบริษัททำทางนี่โอ้ เงินดีครับ ทางพังก็ต้องมาซ่อมอีกนะครับได้เงินอีก นี่ใกล้จะถึงแล้ววงเวียน ตรงนี้นี่กำลังบดใหญ่เลย ดินแถวนี้แดงดีมากครับ บ้านอะไรนะแถวนี้ มีแต่แคทเลย โอ้เกเดอร์ แคทล้วนล้วน ที่เขาเลือกใช้รุ่นเดียวกันหมดเลยนี่ก็คือการ service หรือเปล่านะครับอะไรพวกอะไร service ก็เรียกคือใช้ Cat ก็เรียก Cat ทีเดียวจบนะครับ อะไรก็ ย้ำกันได้ครับ นี่ถึงแล้ววงเวียน
ไม่ใช่วงเวียน
มันคืออะไร
ก็คือบ่อปลา
มันคืออะไรตรงกลางตรงกลางคืออะไร
บอกว่าบ่อปลา
อันนี้ก็ไป โคคานครับนี่ ทางนี่4 เลนยาวครับ วิ่งสบายมาก ใครวิ่งเส้นนี้ไปจำคอมเมนต์หน่อยครับ แต่ทางเขาจะเป็นคอนกรีตนะ เส้นเนี่ย สวยงามครับวิ่งสบายไม่เหมือนแต่ก่อนนี่โอ้2 เลนวิ่งลำบากมากครับ แต่เขากลางคืนเขาไม่มีไฟส่องสว่าง ตรงกลาง ก็น่าจะยังไม่ใส่ อนาคตน่าจะมี วิ่งสบายเลยครับ วันนี้ก็มาจากนู่นเลย คลองหาดนะครับก็เลยถ่ายชมครับ ไปก็ไม่ได้ถ่าย รถวิ่งดินเลย ได้ถ่ายแต่บรรยากาศครับ ก็ถ่ายรถแยก นี่ขากลับก็ถ่าย ถนนให้ดูครับ เป็นถนนที่ ถือว่าทำได้มาตรฐานมากครับ เฮ้ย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 โอ้
โอ้โห
โห จะรีบไปไหนวะ
รถไม่ทันไฟเขียวหรือเปล่า
เอาละเจอกันใหม่ครับพี่น้องนี่ ติดไฟแดงก่อน